บอกผู้ชายคนนี้มันเป็นไผแล้วมึงคุยหยังกันเป็นหยังคือแชทคือโทรหากัน10-20 กว่านาทีพุ่น
นี่เป็นลูกค้าที่มาสั่งซื้อผักน่ะ
นี่มันเป็นชู้มึงบ่ว่ามึงนอกใจกูฮะ
แล้วยามใดอ้ายจะไปเลิกกับเมียอ้ายแล้วก็มาเปิดตัวแบรี่จักเทื่อล่ะ เนี่ยแบรี่บ่ได้อยากเป็นรองไผเด้
สำหรับอายแล้วอะ น้องแบรี่อะ บ่เคยเป็นรองไผแน่นอน <laughs> อายก็มักของอายเด้
แม่เห็นเต็มสองตา ว่าบักเว่น่ะมันกอดจูบอยู่กับผู้หญิงคนอื่นและแถมมันยังเว่าให้ลูกแม่เนี่ยเป็นตัวตลกอีกต่างหาก
แม่เศร้าเว้าได้แล้ว เวน่ะทางฮักแล้วก็หวงใบ เวน่ะบ่มีทางเฮ็ดหยังแบบที่แม่เว้าดอก
มันไม่ได้ฮักลูกดอก
แม่ ถ้าแม่ยังเว้าแบบนี้อยู่น่ะ ใบว่าเฮาอย่าเพิ่งคุยกันเลยดีกว่า เวฮักใบ แต่ตอนนี้นะเวแค่หลงอีนั่นซื่อๆมันก็แค่คนต่ำๆแล้วก็ใส่วิธีต่ำๆเข้าหาเวซื่อๆ
มึง กูบอกมึงแล้วแม่นบ่ ว่าอย่ามาว่าคนกูหาของกูแบบนี้
ยากระไสเส้นมังกรดำเนี่ย ยิ่งกินต่อเนื่อง พวกที่ปวดน้ำกระดูกกระเดี่ยวกับบ่มีแล้ว ยาเขาดีอีหลีเนาะ
แม่ ใบซื้อยากระไซเส้นตามังกรดำกระปุกใหม่มาให้จ้าเห็นว่ากระปุกเก่ามันก็จะเบิดแล้ว อันนี้จ้ะ
ขอบใจเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่ เออ เห็นว่าแม่น่ะบ่จ่มปวดคือแต่ก่อนแล้ว แสดงว่ากินแล้วมันเซาเจ็บเซาปวดบ่ปวดนำกระดูกกระเดี่ยวแล้วแม่นบ่จ้า
แม่นลูก ยากระไสเส้นมังกรดำ ยาตัวเนี่ยมันดีอีหลีเดี๋ยวเนี่ยแม่บ่เจ็บบ่ปวดแล้ว
ดีแล้วล่ะจ้าแม่ เดี๋ยวใบน่ะจะซื้อมาให้แม่กินเรื่อยๆเลย อันนี้ก็ มันเบิดแล้วบ่
อันนี้มัน
อีใบ
เออมีหยังเว้
บอกผู้ชายคนนี้มันเป็นไผ แล้วมึงคุยหยังกัน เป็นหยังคือแชทคือโทรหากัน10-20 กว่านาทีพุ่น
อ๋อ นี่เป็นลูกค้าที่มาสั่งซื้อผักน่ะ
มึงอย่ามาตอแหล ลูกค้าหยัง มึงสิคุยกันโดนป่านนั้น นี่มันเป็นชู้มึงแม่นบ่
ชู้อิหยังเว้ใบโพดขายผัก แล้วเพิ่นก็โทรมาสั่งซื้อแล้วก็ถามรายละเอียดต่างๆ มันบ่ได้มีหยังแบบนั้นเลย ถ้าเวบ่เชื่อน่ะ เวลองโทรกลับไปถามเพิ่นเบิ่งก็ได้
มึงคิดว่ากูบ่รู้ติ ว่าพวกมึงสองคนเตรียมกันไว้อะ ถ้ากูโทรไป มันก็จะตอบตามที่พวกมึงสองคนเตรียมกันไงมึงคิดว่ากูโง่ติฮะ มึงอย่าคิดว่ากูบ่รู้ ว่ามึงนอกใจกูฮะ
แม่ มึงเป็นหยังก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ มีหยังก็คุยกันดีๆก็ได้บ่ต้องถึงกันลงไม้ลงมือกัน
มึงอย่ามาเสือก
เว้ใบบ่ได้เฮ็ดอิหยังแบบนั้นอีหลี ใบสาบานได้ เขาเป็นแค่ลูกค้าอีหลี
ต่อไปเนี่ยมึงห้ามคุยกับผู้ชายทางไหนอีกถึงเป็นลูกค้ามึงก็บ่ต้องคุย ถ้าเป็นลูกค้ามาซื้อ มึงก็บ่ต้องขายให้แม่งไปนั่งขายบ่เดียวพ้น
เว้แต่ว่า
มึงเข้าใจบ่
ใบเข้าใจแล้ว
เป็นจังไดลูก เจ็บบ่
บ่ดอกจ้าแม่
บักอันเนี่ย มันก็โพดไป เมียเฮ็ดหยังก็บ่ได้ที่มันน่ะนะเฮ็ดหยังเมียบ่เคยว่าเลย
เว้เขาบ่ได้ตั้งใจนะแม่
บ่ได้ตั้งใจอีหยัง นี่มันเจตนาหาเรื่องชัดๆเทื่อเนี่ยมันเฮ็ดได้ มันก็ต้องมีเทียสองเทียสาม แม่ว่าอย่าทนกับมันเถอะลูก
แม่ เวก็แค่หึงใบ เวนะฮักใบแห้ง เวก็เลยหึงแห้งแบบนี้
โอ้ย ถ้ามันฮักอะมันบ่เฮ็ดแบบนี้ดอกลูก
แม่ แม่จะมารู้ดีเกินกว่าเวกับใบที่เป็นผัวเมียกันได้จังใด ใบฮู้ว่าอีหยังเป็นอีหยัง แม่อย่ามาเป่าหูใบ เพียงเพราะว่าแม่น่ะบ่มักเวเลย
ก็แค่แม่เป็นห่วงใบซื่อๆ
แม่บ่ต้องมาเป็นห่วงใบ ใบกับเวนะอยู่นำกันมาเกือบจะปีแล้ว ถ้าบ่ฮักกันนะคงจะอยู่นำกันมาบ่ฮอดซุมื้อนี้ดอก
ครับ เดี๋ยวไอออกไปหาเด้อ
เว คุยกับไผอยู่น่ะ
คุยกับไผกันได้ตัว นี่ ไผสอนให้มึงเว้าแสกเวลาคนคุยโทรศัพท์ มารยาทอ่ะ มึงบ่มีติ
เออ ใบขอโทษ ช่วงนี้เวเป็นหยังหรือเปล่า เห็นออกจากบ้านดู๋ๆแล้วก็กลับดึกหลายเทื่อเลย
โอ้ยกูก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตัวคนมีเวียกมีงานแหม เป็นหยัง นี่มึงสิกล่าวหาหยังกู
บ่แม่นแบบนั้นเด้ ใบแค่เป็นห่วงน่ะ นี่เวจะออกไปเฮ็ดงานแม่นบ่ ใบชงกาแฟมาให้ร้อนๆเลย กินแหน่จะได้มีแรงเฮ็ดงานอะ
บ่เอา
กินหน่อยหนึงเด้อเว้ร้อนๆเลยจะได้มีแรงเฮ็ดงานอะ
โอ้ย ก็กูบอกว่ากูบ่เอาเศร้าซี่อยู่ไหนมึงนี่ นับมือนับมือนี่ ห้างเฮ็ดโตน่ารำคาญนะมึงนี่ น้องแบรี่ น้องแบรี่ น้องแบรี่ถ่าอ้ายโดนบ่
บ่โดนดอก แต่ว่าหัวใจน้องแบรี่นี่สิ มันทนท่าอ้ายแทบจะบ่ไหวแล้วอ่ะ
น้องแบรี่ น้องแบรี่นี่ปากหวานมาเปลี่ยนเลยนะนี่ สำพ่อเหรอแม่ อ้ายถึงหลงแล้วหลงอีกอ่ะ <laughs>
แล้วยามใดอ้ายจะไปเลิกกับเมียอ้ายแล้วก็มาเปิดตัวแบรี่จักเทื่อล่ะ เนี่ยแบรี่บ่ได้อยากเป็นรองไผเด้
สำหรับอ้ายแล้วอ่ะ น้องแบรี่อ่ะ บ่เคยเป็นรองไผแน่นอน <laughs> อ้ายก็มักของอ้ายเด้
บักเว้ สูเฮ็ดอีหยังลับหลังลูกสาวกูอะ
เอาแม่ ตาจะบ่มื่นเบิ่งติหึ
พวกเฮาสองคนก็กำลังจะกินของแซ่บกันอยู่นี่ไง
มึงห้ามลูกกูนักหนาแต่ตอนมึงเฮ็ดแบบเนี่ยมึงบ่อายฝ่าดินนะตี
อาย อายยังอะแม่ มีหยังให้อายอะ
กูจะไปบอกลูกกู เรื่องชั่วๆของสูเนี่ย
แม่ ไป ฟ้าวไปบอกเลย เชื่อบ่ถึงเจ้าบอกไปอ่ะมันก็บ่เชื่อเจ้าดอก คนอีหยังโง่ก็โง่นั่นบอกให้ไปกินขี้ก็ไปได้น่ะนะ
อีหลีติ แบรี่อยากเห็นคนกินขี้อ่ะ
สูเห็นลูกกูเป็นตัวอีหยัง
น่าน่าน่าเพิ่นเขียดอีหลีได้นั่นโอ้ยแต่เจ้าน่ะเฒ่าแล้วสิมาสู่อีหยังพอข่อยสองคนได้ล่ะหื
แม่ไป ฟ้าวไปบอกลูกสาวโง่ของเจ้าพุ่นไปเร็วๆไม่สิกินขี้ก่อนได้ไหน
<laughs> เหม็นขี้
บอยบอย
เป็นหยังนี่แม่ บ่มันของปลาบ่
ใบเลิกกับบักเวมันซะลูก แล้วก็ไล่มันหนี แม่ว่าลูกของแม่นั่นหาไม่ได้ดีกว่านี้อีกหลายเท่า
อีหยังของแม่นี่
แม่เห็นเต็มสองตา ว่าบักเวน่ะมันกอดจูบอยู่กับผู้หญิงคนอื่นและแถมมันยังเว่าให้ลูกแม่เนี่ยเป็นตัวตลกอีกต่างหาก
โอ้ยแม่ มื้อใดแม่จะเศร้าใส่ลายเวจักเทื่อพ่อได้แล้วแม่
แม่เว่าอีหลีได้ลูก
แม่เศร้าเว้าได้แล้ว เวน่ะทางฮักแล้วก็หวงใบ เวน่ะบ่มีทางเฮ็ดหยังแบบที่แม่เว้าดอก
ใบ มันไม่ได้หักลูกดอก พี่ตะใบน่ะนะหักเขาหักเขาหลายจนมาหักโตเจ้าของ
แม่ ถ้าแม่ยังเว้าแบบนี้อยู่น่ะ ใบว่าเฮาอย่าเพิ่งคุยกันเลยดีกว่า
ใบ ลูก เอาของมึงไป แล้วก็จะมายุ่งกับลูกกูอีก ใส่หัวไปไกลๆเลย
แม่ นี่มันอิหยังกันนี่
แม่สิไล่มันหนีจากเฮือน แม่บ่ให้มันอยู่นำคนซัวๆแบบนี้
ใบ แม่คงบ่อยากให้เวอยู่นำอะ แต่ที่จริงแล้ว แม่คงบ่อยากให้เวอยู่นำตั้งแต่แรกอะ คันซั้น เว ต้องไปแล้วล่ะ
บ่เวใบบ่ให้เวไป
บ่ต้องไปรั้งมันไว้ลูก ให้มันไป มันบ่เหมาะกับลูกแม้แต่นิดเดียว
แม่เฮ็ดแบบนี้ได้จังใดแม่ไล่เวไปโดยบ่ถามใบก่อนถ้าเวจะไปใบก็จะไปคือกัน
ใบ บ่ต้องไปกับมันลูก ไปก็เท่ากับว่า ไปให้มันตบมันตี ไปเป็นที่รองรับอารมณ์มัน เห็นบ่มันเฮ็ดอีหยังกับลูกไว้แน่ เสียแม่ได้ลูก เลิกกับมันซะ
บ่ใบบ่เลิก ถ้าแม่บ่พอใจนะเดี๋ยวใบกับเวไปอยู่นำกันสองคนก็ได้ ป้าเวเข้าไปอยู่นำกันสองคนเนาะ
ใบ อย่าไปได้อลูก แม่ยอมแล้ว บ่เลิกกับมันก็ได้ ใบอย่าไปเด้อลูกเด้อ
เว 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 ถ้าเวจะไปหาอีนั่นนะใบบ่ให้ไป
มึงว่าไผนั่น
ก็อีที่เวจะไปหานั่นเด้
มึงบ่มีสิทธิ์ที่สิมาว่าน้องแบรี่ของกูแบบนี้
นี่เวฮักว่าหลายมันบอถึงได้ปกป้องมันขนาดนี้นะ
เออ กูฮักของกู แต่มึงอ่ะบ่มีสิทธิ์มาว่าคนที่กูฮักแบบนี้มึงจำไว้
แล้วใบแล้วเว ใบฮักเวหลายก็มันด้วยซ้ำ เวบอกหยังใบก็เสือปังเบิดเวบอกให้ใบคุยกับคนอื่นใบก็บ่คุย ใบเฮ็ดทุกอย่างเพื่อเว แล้วเป็นหยังเวมีแค่ใบบ่ได้บ่
นี่ คนโง่ๆแบบมึงอ่ะผู้ใดสิฮักลงวะฮะ
บ่ เวฮักใบ เวฮักใบแต่ตอนนี้นะเวแค่หลงอีนั่นซื่อๆมันบ่ได้มีหยังดีกว่าใบเลยเด้ มันก็แค่คนต่ำๆแล้วก็ใส่วิธีต่ำๆเข้าหาเวซื่อๆ
มึง กูบอกมึงแล้วแม่นบ่ ว่าอย่ามาว่าคนที่กูฮักของกูแบบนี้ มึงยังสิกล้าว่าอีกบ่ฮะ
มึงปล่อยลูกกูเดี๋ยวนี้นะ เป็นยังไงลูก
เวเจ็บหลายบ่
เจ็บตัวถามงอ
แม่ นี่แม่เฮ็ดบ่ายยังของแม่นี่แม่ตีแม่เฮ็ดหยัง
มันเกือบสิฆ่าลูกเด้
แต่แม่บ่มีสิทธิ์มาทำลายแม่แบบนี้
ใบ ลืมหูลืมตาแน่ลูก
เว่ ใบขอโทษเด้อใบผิดไปแล้วเว่ เว่ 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 เว่อย่าไปเลยเด้อใบขอร้องล่ะ แต่ว่าพี่เว่ใบอยู่บ่ได้อีหลี
ปล่อยกู
เว่ เว่อย่าไปเลยเด้อใบขอร้องล่ะใบยอมเว่บ่ทุกอย่างเลย เว่จะไปหาแบรี่หรือจะพาแบรี่มาอยู่บ้านเฮาก็ได้ ใบจะบ่บอกถึงแบรี่ในทางที่บ่ดีอีกเด้อเว่ ใบขอร้องล่ะเว่
อุ๊ยอ้ายน่าสงสารเขาอ่ะ
เบิ่งติล่ะ น้องแบรี่ยังสงสารมึงอ่ะ <laughs> จะแม่นจิตใจดีอีหลีเนาะนี่น้องแบรี่ของอ้าย <laughs> อ้ายว่าสร้างมันเถอะ อย่าไปสนใจมันเลย เฮาสองคนอ่ะ ไปกันดีกว่า
พี่อาเด้อแม่แม่มาไปเด้อ แบรี่ขอร้องนะ มาอยู่บ้านน้ำกันก็ได้แต่ว่าอย่าพาเวไปเลยเด้อเด้อ เด้ออย่าพาเวไปเลย
อ้ายเบิงติล่ะมันถึงขั้นยกมือไหว้ขอร้องเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าโทษเด้อ กูบ่อยากอยู่เฮือนหลังนี้ ปะไอเว่ เข้าไปกันดีกว่า
แม่ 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 แม่
ใบ ปล่อยเขาใบลูก ใบอยู่กับแม่ ใบยังไม่แม่นะลูก
เป็นพ่อแม่น่ะล่ะที่แม่ต้องไปจากใบน่ะ
ใบ ใบอย่าเฮ็ดแบบนี้ลูก
เว้ เว้สิกลับมาตอนใดอ่ะ เว้ แม่ เว้สิกลับมาหาใบตอนไหน
มาเด้อฮักแท้มันเจ้าสิลอยหลุดไปอยู่ทางใดให้โง่คงมาสู่คิงอยู่น้ำเนื้อน้ำโตอย่าเอาโอเที่ยวทลาไปทางไม่หน้าผาเก่ายังขาดผู้คอยเจ้าจนล่าลอยคันพ่อฮักแท้คักคักสิเฮ็ดดีนำสู่อย่างให้สมประสงค์ความคิดเข้าข้างทอโชคชะตาสิฮักไผก็บ่มีค่าลูกตนผู้บาดเจ็บได้ มาเด้อฮักแท้มันเจ้าสิลอยหลุดไปอยู่ทางใด